เขื่อนรัชประภาวันนี้สวัสดีครับ พามาเที่ยวเขื่อนรัชประภา จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ บรรยากาศดีมากสวยครับผม ยังไม่ได้มีโอกาสข้ามแพนะครับ ไว้โอกาสหน้ามีเวลาเหลือๆจะข้ามแพไปนอนครับ สวยมากๆเลยทีเดียวครับ ข้ามแพก็จะไปข้างในนู่นเลยครับ เป็นเมืองอวตารนะครับ แล้วก็ต่อด้วยนี่เลย
ชมวิวที่หนึ่ง
ชมวิว
น้ำใสเห็นตัวปลา
ที่แฮปปี้บาร์ครับ
ที่ความสูงระดับน้ำทะเล 2,500 ฟุต
เราเดินขึ้นไป
ความเร็วลม 15 น็อต
มาด้านล่างเราเดินขึ้นไปข้างบน
เมียผมขึ้นไปได้ทุกคนก็ขึ้นได้อะ ทางโคตรมันอะเดินขึ้นมา จุดชมวิวที่สองจะสวยกว่านี้ ปีนขึ้นมา ความสูงและเหนือระดับน้ำทะเล 8,500 ฟุต
หินตกลงไป
ขึ้นไปนู่นครับข้างบนข้างบนนู่น
มากไม้เนี่ยแทง
ก็เดินค่อยๆสิคะ ปีนขึ้นไปแล้วครับ ปีนขึ้นไป แจ๋ว <laughs> หอบไหมเหนื่อยไหม
โอ้ยสูง
ถึงแล้วครับ ด่านสุดท้าย ยังไม่หมด หลังจากที่เราลงมาแล้ว มีอีกหนึ่งก๊อก 90 องศาครับผม ระวังนะระวัง
มันสูง มันก้าวสูง ไม่ลงผิดฝั่ง
ลงแล้วอ่ะ มา มา
ถ้ารองเท้าไม่ดีนะมันลื่น ต้องรองเท้าแบบดอกดีเลยอะ
ต้องซื้อรองเท้าปีนเขาด้วย หอยนางรม ก็คือมาแงะกินเอาได้เลย นี่ครับรอยคนแงะกินนะหอยนางรม ตัวใหญ่ๆเป้งๆคนแงะแดกหมดแล้ว ธรรมชาติแค่ไหนดูมีปลา มีปลาอยู่ในนี้ด้วย มันคือโขดหินนะเนี่ย โขดหินยักษ์น้ำลงอยู่ คนมาแงะหอยนางรมกินครับเต็มเลยครับ เม่นทะเลครับเม่นทะเล เม่นทะเล
ปลาดิ
เม่นทะเล
เนี่ย
เม่นทะเล ปะการังเนี่ยดูปะการัง ดูครับปะการังครับ ธรรมชาติสุดๆครับ ไม่มาได้ไงทริปแบบนี้
ลูกปลาน้อยเห็นไหมคะ
ลูกปลาน้อยครับนี่ลูกปลาซิวครับลูกปลาซิว ดูเม่นครับ ธรรมชาติสุดๆครับปะการังสวยๆเพียบเลยนะเนี่ย ถ้ำครับ เป็นโพรงเลย เป็นถ้ำ ถ้ำไว้แบบหลบฝนนะ มันเป็นหินย้อยข้างบน สวยมาก อย่างสวยอะ
สวยจริง
ดู
นี่ฝนตก
ปูกับปลาเยอะมากครับ
ปลาไม่มีอะไรตามขาใช่ไหม
นี่ ปูไม่มีมีแต่ทราย มีเจอปลาการ์ตูนแล้วนี่ไง นี่ไง จะมีปลาการ์ตูนอยู่ข้างในนะครับ โอ้โหเป็นดงปูโหยตรงนี้เป็นดงเลยอะปูอะ เป็นล้านตัว เป็นล้านอะ เหมือนเอเลี่ยนบุกเลยครับเป็นล้านๆเลยครับ ปลาอะไร ไม่ใช่ปลาใบไม้ก็ต่างหากเลย
ไม่ใช่ใบไม้
เนี่ย ฝนลงแล้ว ที่นี่มีทริป ลากเรือไปเขานู้นด้วยนะครับ หลังเขาลูกนี้ลากเรือไปอ่ะเป็นแพนั่งได้20 คน คนละ599มีอาหารหนึ่งมื้อตอนเย็น ไปเล่นน้ำโอเค
น้ำใสมาก
แล้ว
หอยตลับไหนอะคะไหนหอยตลับ
นี่ไง หอยตลับ <laughs> ตัวใหญ่
ลองขุดดูซิมีอีกไหม
ได้อาหารกินแล้วครับ แกะไม่ออก อาหารมื้อนี้ครับผม
โหหาอีกแล้วหาอีก
ไป ยัง
เด็กอยากเล่นน้ำ
ชุมพรจ๋า น้ำใสปิ๊งเลย
โอ้โห
โอ้ สุดยอดอ่ะ โอ้ ถ่ายวิว360เลย น้ำเย็นเจี๊ยบอ่ะ เจี๊ยบเลย